กิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ครั้งที่ 8 ของโรงเรียนบ้านโนนชัยในวันนี้ ฟังจากการรายงานของประธานคณะกรรมการจัดงาน ผมขอชื่นชมโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัย ที่ได้กำหนดจัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพราะการวัดผลและการประเมินผลการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ให้ผู้สอนใช้พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และจะช่วยให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่แสดงการพัฒนา ความก้าวหน้า และความสำเร็จทางการเรียนของผู้เรียน รวมทั้งข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริม ให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาและเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ การวัดผลประเมินผลระดับชั้นเรียน มีจุดมุ่งหมายสำคัญของการประเมิน เพื่อมุ่งหาคำตอบว่า ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทั้งด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ คุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ อันเป็นผลเนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือไม่เพียงใด ดังนั้นการวัดผลและประเมินผลจึงต้องใช้วิธีการที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติให้สอดคล้องและเหมาะสมกับสาระการเรียนรู้ โดยประเมินความประพฤติพฤติกรรมการเรียน การร่วมกิจกรรม ผลงานจากโครงการหรือแฟ้มสะสมผลงาน และใช้กิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ โดยมีแนวคิดว่าผู้เรียนได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง และสรุปหรือกลั่นองค์ความรู้เหล่านั้นออกมาเป็นรูปแบบกิจกรรมต่างๆ เช่น ละคร การบรรยาย การละเล่น หรือการแสดง ผู้ที่จะนำผลงานการประเมินระดับชั้นเรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญคือ ผู้เรียน ผู้สอน ผู้ปกครอง ต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย วิธีการ และค้นหาข้อมูลเกณฑ์ต่างๆ ที่จะทำให้สะท้อนให้เห็นภาพสัมฤทธิ์ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนจะทราบระดับความก้าวหน้าความสำเร็จของตนเอง ครูผู้สอนจะเข้าใจความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนแต่ละกลุ่ม สามารถให้ระดับคะแนนหรือจัดกลุ่มผู้เรียน รวมทั้งประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของตนเองได้ ขณะที่ผู้ปกครองก็จะได้ทราบถึงความสำเร็จของผู้เรียน ซึ่งถือเป็นการวัดผลประเมินผลร่วมกันทุกฝ่าย ภายใต้ความเป็นกัลยาณมิตร และความเอื้ออาทรต่อกัน ระหว่างครู ผู้เรียนและก็ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะครู นักเรียนผู้ปกครอง และทุกๆคนที่มีส่วนร่วมและเป็นพลังสำคัญในการจัดงานวันนี้ ซึ่งในโอกาสนี้กระผมขอเปิดการจัดกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ของโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัย ในภาคเรียนที่ 2 ประจำปี 2551 ณ บัดนี้ครับ
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ลงนามในกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้